สวัสดีครับ ผมตั้มโรเตอร์ช้อปนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปนะครับ วิธีการอัปเดต firmware นะครับ ของเจ้า Phantom สาม นะครับ วิธีนี้นะครับสามารถใช้ได้ถึงใช้ได้ทั้ง Phantom สาม Phantom สาม Pro Phantom สาม Advance นะครับ แล้วก็สามารถหลักการเดียวกันในการอัปเดตเนี่ยสามารถใช้ได้กับ Inspire วันเหมือนกันนะครับ เราจะดูวิธีนะครับว่าการอัปเดตจะใช้อะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือใช้ตัวนี่นะครับ micro เอส ดี card นะฮะ micro เอส ดี card ตัวนี้นะครับสำหรับใส่ในอัปเดตตัวลำนะครับ ซึ่งต้องต้องอ่าต้องมีตัวต่ออะแดปเตอร์ตัวต่อสำหรับต่อในคอมนะครับ ตัวการ์ดตัวนี้ผมก็ใช้ของตัวลำนะฮะ แล้วก็ thumb drive ครับ หรือ ยู เอส บี ที่เรามีใช้กันทั่วไปนะครับ ก็สองจิกสี่จิกนะครับ ใช้ได้หมดนะฮะ สำหรับอันนี้สำหรับการอัปเดตตัว รีโมทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวลำ Phantom นะครับ แล้วแต่ท่านมีนะครับ Phantom สาม Pro หรือ Advance นะครับ การอัปเดตก็วิธีการจะเหมือนกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็เอาการ์ด การ์ดทั้งสองตัวนี้ครับ ต้อง format นะฮะ format format หมดเลยนะ format เป็นเป็น แฟตสามสองนะครับ ผมใส่ไปอันนี้ แล้วก็เออเกือบลืมนะ ก็ต้องมีโน้ตบุ๊กนะครับ สักเครื่องหนึ่งหรือ พี ซี ตั้งโต๊ะก็ได้ จะเป็น Mac ก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ผมก็ใช้เครื่อง Mac นะครับ Mac ก็ใช้ได้นะครับ format card ครับ จะให้มีอะไรอยู่ในการ์ดนะครับ นี่ครับ เป็น แฟตสามสองนะครับ โอเค format ครับ เหมือนกันครับ ใส่เข้า อ่า ยู เอส บี เข้าไป ตัว ยู เอส บี เข้าไปนะครับ format ก่อน ทุกครั้งควรจะ format ก่อนอัปเดตทุกครั้งนะครับ กันปัญหาต่างๆนะครับ เราไม่มีไฟล์อะไรอยู่นั้น แล้วก็ format ได้เลยนะฮะ format ไปเลย อย่างนี้มีไฟล์อยู่ใช่ไหม ผมก็จะ format ก่อน format ไปก่อนนะครับ อ่ะ format เรียบร้อย อ่ะ format เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็เข้าไปที่เครื่องต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ เข้าไปที่เว็บนะครับ เว็บ dji dot com นะครับ เข้าเว็บ dji dot com เราจะไปโหลดตัว firmware มานะครับ เอาตัวล่าสุดมาเลยนะฮะ ตอนที่ผมถ่ายทำอยู่นี้นะฮะ ก็เป็น firmware ตัว สองจุดศูนย์ นะฮะ นี่ Phantom สาม Standard นี่ออกใหม่นะครับ เครื่องยังไม่ออก ตอนนี้เราทำคลิปอันนี้นะครับ เรามาที่ Phantom สาม Professional and Advanced ครับ ไปที่หน้าดาวน์โหลดนะฮะ นี่ครับ เวอร์ชันล่าสุดนะครับ หนึ่งจุดสามจุดสองศูนย์ นะครับ Pro และ Advance นะครับ คลิกดาวน์โหลดมาครับคลิกดาวน์โหลดอย่างนี้ คลิกดาวน์โหลดอย่างนี้อ่ะสมมติดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ผมโหลดไปแล้วจริงๆอ่ะโหลดไปแล้วนะ เราก็ดาวน์โหลด รอมันโหลดเสร็จนะครับ ตัวไฟล์ก็จะมานะครับ เดี๋ยว cancel ก่อนอ่าโหลด โหลดเป็นไฟล์ zip นะครับ โหลดมาทั้งสองตัว ถ้าเราใช้ตัว Pro ก็โหลดแค่ตัว Pro นะฮะ ใช้ Advance ก็โหลดแค่ตัว Advance ไม่ใช่ว่าโหลดสองตัว คือโหลดรุ่นไหนที่คุณใช้อยู่ก็โหลดรุ่นนั้นนะครับ เสร็จแล้วครับ คราวนี้เราจะได้ไฟล์ที่อยู่ที่โหลดมาแล้วนะฮะ ไฟล์ที่โหลดมาแล้วเมื่อกี้นะครับ นี่ Phantom สาม ตัวนี้ Advance นะฮะ Phantom สาม ตัวนี้ Pro นะครับ พอโหลดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณจะได้ไฟล์มาสองไฟล์ ไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ How to update firmware ก็จะมีบอกคร่าวๆนะครับ อันที่สองคือไฟล์ พี สาม เอ็กซ์ นะ อย่างผมตัวนี้ผมจะ update แต่เป็นตัว Pro ผมต้องเอาไฟล์ Phantom สาม Pro มาใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ เวอร์ชัน พี สาม เอ็กซ์ เวอร์ชันจุดสามจุดสองศูนย์ ดู dot ครับ dot bin ข้างหลัง แล้ว copy เฉพาะตัวนี้มา นะฮะ copy เฉพาะตัวนี้มา ใส่ micro เอส ดี card หนึ่ง ใส่เข้าไปครับปึ๊บ แล้วก็ใส่ตัว ยู เอส บี เพื่อจะไปอัปเดตรีโมท ใส่เข้าไปครับ ใช้ไฟล์เดียวกันนะ ทั้งอัปเดตลำและอัปเดตรีโมทนะครับ ใช้ไฟล์เดียวกันนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะเอา memory ทั้งสองตัวนี้นะครับ ออกไป ออกไปจากเครื่องนะครับ ไปใส่ตัวลำนะครับ ตอนนี้ไฟล์เราเรียบร้อยโอเคแล้ว พร้อมที่จะอัปเกรดแล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนการอัปเกรดต่อไปนะครับ ว่าอัปเกรดยังไง โอเคครับ คราวนี้เราก็ได้ไฟล์อัปเดตนะครับ ของเจ้า Phantom สาม ตัวนี้นะฮะ Professional อยู่ใน Micro เอส ดี card ได้แล้ว ผมก็จะมาอัปเดตตัวลำ ตัวลำก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เปิดเครื่องนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวเอาตัวล็อก gimbal ออกด้วยนะครับ แล้วก็สไลด์ออกไป แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก่อนอัปเดตนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ต้องเต็มนะครับ เพราะอัปเดตตัวลำนี่ใช้เวลานะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ นะฮะ เสียบเข้าไปครับ เสียบการ์ดเข้าไป นี่ เสียบการ์ดเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เสียบการ์ดเสร็จปุ๊บครับ เปิดลำ เปิดลำ รีโมทไม่ต้องเปิดนะ เปิดลำรออย่างเดียวครับ เดี๋ยวตัวลำจะเข้าการอัปเดตนะครับ ตอนนี้ก็จะเช็คไฟล์จากตัว เอส ดี card อยู่นะครับ นี่นะครับเขากำลังอ่านไฟล์จากตัว เอส ดี card นะครับ การ update ตัวลำใช้เวลานะครับ ใช้เวลาในการ update นะครับ แบตเตอรี่ต้องเต็มครับ แล้วก็มีเวลา นะฮะ จะเห็นว่าไฟข้างหน้านะครับ ตัว gimbal จะกระพริบนะครับ แดงเขียวแดงเขียวนะครับ นี่ อันนี้ก็เริ่มกลับเข้าการ update แล้วนะครับ เสียงจะเป็นอย่างนี้ ติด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 นะฮะ เดี๋ยวพอเต็มจะมีอีกเสียงหนึ่ง ไม่ใช่พอเต็ม พอเสร็จ พอเสร็จจะมีอีกเสียงหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ตอนระหว่างที่ทำเนี่ยนะครับ ตัว gimbal จะเดี๋ยวก็เซตมั่ง ก้มเงยหน้ามั่ง ไฟติดสลับมั่ง เดี๋ยว gimbal ก็ทิ้งตัวมั่งนะฮะ เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นการทำการ update ของเขานะครับ เพราะเขา update ทั้งลำทั้งตัว gimbal ทั้งตัวแบตเตอรี่นะครับสำหรับ firmware นี้นะครับ รอประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ จะต้องมีเสียงตีดติดๆนะครับ เดี๋ยวพอช่วงเสร็จนะฮะ จะมาดูอีกทีว่า เสียงจะเป็นยังไง ผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ อ่านี่นะครับ เสียงนี้นะฮะ ติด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  นี่คือบอกว่าตัวลำ update เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดลำครับ ปิดลำได้เลยนะฮะ ปิดลำ เมื่อกี้เรา update firmware ตัวลำเรียบร้อยไปแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเรามีแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่เรามีมากกว่าหนึ่งก้อน มันจะเป็นสองก้อนสามก้อนนะครับ พอ update firmware เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยครับ ตัว memory card ตัวนี้นะฮะ ยังไม่ต้องเอาออกนะครับ ปิดลำปุ๊บพอมันดังติ๊ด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 คือ update เสร็จแล้วนะ ปิดลำถอดแบตเตอรี่ก้อนเมื่อกี้ออกมานะครับ ก้อนที่ update ไปแล้วนะฮะ ใส่ก้อนใหม่เข้าไป ตัวที่ยังมีไฟล์อยู่ใน เอส ดี card อยู่นะครับ ใส่ก้อนใหม่เข้าไป ใส่เสร็จปุ๊บเปิดครับ เปิด ทำเหมือนขั้นตอนตอนแรกที่เรา update firmware ตัวลำนะฮะ แต่อันนี้คือแบตเตอรี่ก้อนที่สองนะฮะ อยากให้ดูไฟ อยากให้ดูไฟ ลำจะเข้า update firmware นะฮะ อันนั้นเข้า update firmware แต่คราวนี้จะ update แค่แบตเตอรี่ เดี๋ยวค่อยดูไฟตรงนี้นะฮะ เห็นไหม จะเห็นไฟนะฮะ จะเห็นไฟครับ จะเห็นว่าไฟอันนี้กระพริบกระพริบกระพริบสองดวงตรงกลางนะครับ นี่นะครับไฟ เห็นไหมครับ ไฟแบตเตอรี่จะกระพริบ อัปเดตfirmware ของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ มีกี่ก้อนครับ พอเสร็จอีกก้อนก็ใส่เข้าไป เสร็จอีกก้อนก็ใส่เข้าไปนะครับ จนกว่าแบตเตอรี่ทั้งหมดที่เรามีนะฮะ จะหมด ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับอัปเดตลำและแบตเตอรี่ ก็รอนะครับ เสียงตีดติดเหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ อัปเดตแบตเตอรี่ ไม่เกิน สองสาม นาทีก็เสร็จนะฮะ แล้วก็จะมีเสียงตรีติดติดตีติดติดนะฮะ ฟังดีๆครับ มันจะแตกต่างกันเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือเสร็จแล้ว ปิดได้เลยครับ ปิดได้เลย โอเคครับ คราวนี้เรา อัปเดตตัวลำเสร็จแล้วนะฮะ คราวนี้ก็มาอัปเดตรีโมทนะครับ นี่ครับ thumb drive นะครับ ที่ใส่ firmware ของ Phantom แล้วนะครับ Phantom สาม ก็เสียบเข้าไปที่ตัว ยู เอส บี ข้างหลังนะฮะ เสียบเข้าไปครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ เสียบเสร็จปุ๊บ เปิดนะครับ เปิด เปิดครับ ตอนนี้ไฟจะเป็นสีแดง รอนะครับ ผมก็อยากให้มันเข้ามุมกล้องหน่อย อ่ะ เห็นไหมฮะ เวลา เข้าอัปเดตนะครับ ตัวไฟนี่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เข้าอัปเดตวิทยุอัปเดตไม่นานครับ ประมาณสัก ห้าหก นาที ก็จะเสร็จนะครับ เสียงนี้คือเสียงการอัปเดตนะครับ ปล่อยไปเรื่อยครับ เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บจะเป็นติ๊ดติ๊ดติ๊ดแล้วเป็นสีเขียวนะฮะ ไฟตรงนี้เป็นสีเขียว อัปเดตต่อไปนะครับ ผมจะขยับซูมให้ดูไฟหน่อยนะ ลองดูครับ ผมยกให้ดูใกล้ๆก็ได้ เห็นไหมฮะ เห็นไฟ ไฟดวงนี้นะครับ เห็นดูนะครับ จะกลายเป็นสีเขียว สักพักหนึ่ง ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าเสร็จแล้วฮะสีเขียว ตีติดติดนะฮะสีเขียวนะครับ ไฟตรงนี้กลายเป็นสีเขียวนะครับ เรียบร้อยครับ ปิด ได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ มาเข้าสู่ขั้นตอนการเอา micro เอส ดี card และ thumb drive นะครับ ไปเช็คในคอมพิวเตอร์นะครับ จะมีไฟล์ text ขึ้นมานะครับ รายงานว่าการอัปเดตทั้งหมดของเรานั้น อ่ามัน success ไหม มันสำเร็จไหมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ คราวนี้พอเราอัปเดตเสร็จนะฮะ อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง รีโมทและทั้งตัวลำนะครับ เราก็จะเอาไฟล์ ที่เราอัปเดตเมื่อกี้ครับ ทั้ง เอส ดี card และตัว ยู เอส บี นะครับ thumb drive นะครับ มาเสียบ มาเสียบดูนะครับ เสียบเข้าไปครับ ปึ๊บเข้าไป แล้วก็ ยู เอส บี ด้วย อ่ะเข้าไป เมื่อกี้ที่เราใส่ไปจะมีไฟล์แค่ .bin นะฮะ .bin อย่างเดียว ตอนนี้เรามาดูว่ามีไฟล์อะไรโผล่ขึ้นมามั่งนะฮะ ก็จะมีไฟล์ dcin นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ปกติอยู่แล้วสำหรับเราใส่ในกล้องนะครับ จะมีไฟล์ที่โผล่ขึ้นมาครับ พี สาม เอ็กซ์ FW result นะครับ ลองดูครับนี่ เปิดมาดู เห็นไหมฮะนี่ update success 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 ก็คือว่าลำแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับ ที่เราเสียบไปทุกครั้งที่เปิดนะครับ จะ success หมดก็ขึ้นว่า result success นะครับดูตรงนี้นะครับ result success ก็คือว่า สมบูรณ์แบบแล้วนะฮะสมบูรณ์การอัปเดตสมบูรณ์แล้วก็มาดูตัวรีโมทครับใน ยู เอส บี จะมีไฟล์ text ขึ้นมา สอง อันนะครับ อันแรกก็เป็นการอัปเดตเนี่ยครับ อาร์ ซี upgrade log เราจะดูว่า result นะครับ เป็นยังไงบ้าง upgrading result success นะครับ ก็สมบูรณ์ทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งตัวรีโมทและตัวลำนะครับ ก็ จากตัว <coughs> การ์ดของตัวกล้องนะครับ การ์ดของตัวกล้อง format ได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วก็ format เลย เพื่อจะเอาไปใส่ในลำไปใช้งานต่อนะครับ แค่นี้ครับ ก็เรียบร้อยแล้ว สำหรับการ อัปเดตนะครับ เรียบร้อยนะครับ การอัปเดตตัว firmware นะครับ ของเจ้า Phantom สาม นะครับทางทำนี้นะครับ Phantom สาม Pro นะฮะ หลักการเดียวกันนะครับ ใช้ได้ทั้ง สาม Pro และ Advance นะครับ ถือจะ adapt ไปใช้กับตัว Inspire วันก็หลักการเดียวกันนะครับ โอเคพอเราเสร็จแล้วเราก็ใส่เมมกลับเข้าไป เรียบร้อยครับ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนติดขัดนะครับ โทรสอบถามได้ครับตั้มโรเตอร์ช็อปครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ด ครับ หรือสนใจเครื่องบิน Phantom สาม นะฮะ Inspire วัน หรือสินค้า DJI ทุกชนิดนะครับ เกี่ยวกับเครื่องบินทางอากาศ สอบถามได้ครับตั้มโรเตอร์ช็อปครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือทาง Facebook ครับตั้มโรเตอร์ช็อปครับ หรือทางเว็บไซต์ครับตั้มโรเตอร์ช็อป ดอท คอม ขอบพระคุณมากครับ ที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ